ปะทะคารมกันรุนแรง มีคนเห็นสิบตำรวจเอกธงชัย กระหน่ำบาทาอัดใส่ถี่ยิบ จนนางจิตราสลบเมือดคาเท้า แล้วเขาก็ลากเมียที่หมดสติเข้าบ้าน รุ่งขึ้นกลายเป็นศพ โดยสิบตำรวจเอกตีนโหด หายตัวเข้ากลีบเมฆไปแล้ว สาวใหญ่เมียสิบตำรวจเอก นอนเป็นศพปริศนาในแฟลตห้องพักของตัวเอง กว่าเพื่อนตำรวจด้วยกันพบศพ ก็ส่งกลิ่นคลุ้งห้องมาแล้วถึง3 วัน ส่วนตัวสิบตำรวจเอกหายตัวเข้ากลีบเมฆ เจ้าหน้าที่สอบสวน สันนิษฐานอาจเป็นคนฆ่าเสียเอง เมื่อสอบพบ ทั้งคู่มีการลงไม้ลงมือหลังเมาเหล้าเป็นประจำ มีสาเหตุสำคัญ ผัวตำรวจหึงผัวเก่าเมียสาวใหญ่ ญาติอดีตนักจัดรายการชื่อดัง ที่ระแวงเมียปันใจกลับไปคืนดี คดีสาวใหญ่เมียสิบตำรวจเอก นอนตายกลายเป็นศพปริศนา ภายในห้องพักแฟลตตำรวจ สถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชัน ศพขึ้นอืดส่งกลิ่นโชยออกมานอกห้อง จนกลายเป็นเรื่องเป็นราวออกมาในครั้งนี้ ได้ถูกเปิดเผยขึ้น เมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.ของวันที่ 7 สิงหาคม 2530 ขณะที่ร้อยตำรวจโทคงเดช สายยางหล่อกำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นนายร้อยเวรสอบสวน อยู่บนสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ก็ได้รับแจ้งเหตุร้ายจากสิบตำรวจเอกสุรศักดิ์ขำคง ตำรวจสายตรวจว่าได้พบศพในห้องพักแฟลตตำรวจ สถานีตำรวจตลิ่งชัน ชั้นที่ 1 ขอให้รีบมาสอบสวนด่วนด้วย ร้อยตำรวจโทคงเดช ร้อยเวรเมื่อได้รับแจ้งดังนั้น จึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจโทสนั่น ปัญญาโรจน์ สารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทสุรพล จรูญโสด สารวัตรสอบสวน พันตำรวจโทปราโมท นิตยาพันธ์ สารวัตรสืบสวน พันตำรวจโทอุดม พันพานิช สารวัตรปราบปราม และเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิป่อเต็กตึง แฟลตที่พักตำรวจอยู่ห่างจากสถานีตำรวจตลิ่งชันแค่100 เมตรเศษเท่านั้น ปรากฏว่าได้มีบรรดาครอบครัวตำรวจที่พักอยู่ในแฟลตเดียวกัน ซึ่งยังไม่มีใครรู้ข่าวคราวมาก่อนเลยว่าสมาชิกภายในแฟลตนอนตายกลายเป็นศพอยู่ ทันทีที่รู้ข่าวต่างก็มีสีหน้าตื่นตระหนก และคาดไม่ถึงว่าจะมีเหตุการณ์ฆ่ากันตายภายในแฟลตตำรวจที่พักด้วย มีหลายคนที่อยากรู้ แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ห้องที่พบศพ คงจับกลุ่มยืนดูอยู่ห่างๆ ภายในห้องที่พบศพ ทันทีที่ตำรวจเปิดประตูผางออกมา กลิ่นจากซากศพก็โชยปะทะจมูก จนหลายคนถึงกับต้องผงะ รีบวิ่งออกมาข้างนอก รีบหาธูปกำใหญ่มาจุด เพื่อระงับกลิ่นเหม็น จะมีก็แต่เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิป่อเต็กตึงเท่านั้น ที่เดินเข้าไปทำหน้าที่ของตน โดยไม่มีความรู้สึกอะไร บนเตียงนอนกลางห้อง พบศพของนางจิตรา หรือที่สมาชิกชาวแฟลตตำรวจ เรียกขานในนามว่าพี่น้อง อายุ 45 ปี เป็นเมียของสิบตำรวจเอกธงชัย อายุ 38 ปี ตำรวจประจำสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชัน นอนตายอยู่บนเตียงนอน โดยมีผ้าห่มสีน้ำตาลลายเหลืองและเขียว รวม2ผืนคลุมร่างเอาไว้ จากปลายเท้าขึ้นมาแค่คอ เมื่อเปิดผ้าดูพบว่าศพของนางจิตราหรือน้อง แต่งกายอยู่ในชุดเสื้อผ้าเรียบร้อย หลังจากทำการชันสูตรพลิกศพนางจิตราแล้วจึงพบว่าสภาพศพกำลังขึ้นอืดคาดว่าจะต้องตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 วัน มีบาดแผลคล้ายถูกทำร้ายบริเวณลำตัวและใบหน้ามีรอยเขียวช้ำ ที่ขมับขวามีรอยยุบเล็กน้อยคล้ายถูกจับกระแทกกับของแข็ง และประการสำคัญมีเลือดไหลออกมาจากง่ามขาบริเวณใต้ท้องน้อยไม่พบบาดแผลอะไรจึงได้มอบศพให้มูลนิธิป่อเต็กตึงนำศพส่งแผนกนิติเวช เพื่อทำการผ่าพิสูจน์ผลการตายต่อไป ขณะที่เจ้าหน้าที่สอบสวน กำลังชันสูตรศพนางจิตราอยู่นั้นปรากฏว่า ไม่มีใครพบวี่แววของสิบตำรวจเอกธงชัย สามีของผู้ตายเลยสอบถามคนที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็บอกว่า ไม่เห็นหน้าสิบตำรวจเอกธงชัยมาหลายวันแล้ว และในจำนวนคนใกล้เคียงคนหนึ่งก็บอกแก่ร้อยเวรเจ้าของคดีให้ทราบว่า ก่อนที่จะพบศพนางจิตราเมียของสิบตำรวจเอกธงชัยนั้น ได้เดินสวนทางกับสิบตำรวจเอกธงชัย ในตอนเช้าก่อนวันพบศพ3 วัน เห็นสิบตำรวจเอกธงชัยหิ้วเป้ใส่เสื้อผ้าพรุงพรังในมือหิ้วขวดเบียร์ที่ยังไม่เปิดอีก2 ขวด พร้อมด้วยสุนัขตัวโปรดที่ชื่อไอ้ปุ้ยกำลังรีบร้อน เดินออกมาทางหลังแฟลตห้องพัก เมื่อมองเห็นจึงร้องถามไปว่าจะรีบร้อนไปไหนสิบตำรวจเอกธงชัยก็ร้องบอกว่าจะไปเที่ยวและก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เมื่อร้อยเวรสอบสวน ได้ทราบความในเบื้องต้นดังนั้น สันนิษฐานว่าสิบตำรวจเอกธงชัย อาจมีส่วนพัวพันกับการตายของเมียสาวใหญ่อย่างแน่นอน เมื่อทำการเช็คดูแล้วจึงรู้ว่าสิบตำรวจเอกธงชัยหนีราชการหายไปโดยไม่ได้ไปเข้าเวรประจำที่ป้อมยามหน้าสนามมวยเจ้าพระยาย่านบางขุนนนท์เป็นเวลาถึง3 วันแล้วด้วยเรื่องนี้จะได้ติดตามตัวสิบตำรวจเอกธงชัยมาพบและสอบสวนเรื่องราวต่อไป ในการสอบสวนต่อมา ก่อนที่จะมีการพบศพของนางจิตรานั้น เริ่มมาจากสิบตำรวจเอกปราโมท ตำรวจเดินหมายสาร ประจำสถานีตำรวจตลิ่งชันหลังเช้าวันพบศพที่จะเดินทางไปทำงานก็ได้แวะมาเคาะประตูร้องเรียกสิบตำรวจเอกธงชัยที่ห้องพัก โดยจะวานให้ทำธุระบางอย่างให้แต่หลังจากเคาะประตูเรียกอยู่นานแต่ก็ไม่มีเสียงขานรับ จึงได้แนบสายตามองเข้าไปทางบานเกล็ดประตูหน้าต่างทันทีที่แนบเข้าไปใกล้ ก็ต้องผงะหงายเพราะมีกลิ่นฉุนคล้ายกลิ่นซากศพโชยประทัดจมูกแต่ในครั้งแรกก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรภายในห้องพัก และสายตาก็เหลือบมองไปเห็นประตูหลังบ้านเปิดอยู่จึงคิดว่าเพื่อนคงนอนหลับจึงได้ถือวิสาสะเข้าไปทางประตูหลัง และเมื่อเดินเข้าไปก็ได้พบศพนางจิตรา นอนเป็นศพเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนด้วยความตกใจจึงนำเรื่องมาบอกสิบตำรวจเอกสุรศักดิ์ได้ทราบ และนำเรื่องเข้าแจ้งให้ร้อยเวรมาสอบสวนดังกล่าวสำหรับการตายของนางจิตรา สาวใหญ่ เมียของสิบตำรวจเอกธงชัย จากการสืบสวนสอบสวนต่อมาได้ความว่านางจิตราหรือน้องผู้ตายนี้ก่อนที่จะมาได้กับสิบตำรวจเอกธงชัยนั้น นางจิตราก็เคยมีสามีมาก่อน ชื่อนายนิติรัตน์หรือต้อย เป็นญาติของนายเล็ก นักจัดรายการชื่อดังทางวิทยุ จนมีลูกด้วยกันทั้ง4คนโตๆเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว และต่อมานางจิตราก็ได้เลิกกับนายต้อย มาได้ประมาณ10 ปีแล้ว ขณะนั้นสิบตำรวจเอกธงชัย ก็กำลังรับหน้าที่เป็นตำรวจสายตรวจ และได้ไปรู้จักกับนางจิตรา จึงได้เกิดชอบพอกัน จนต่อมา จึงได้พากันมาครองรักที่แฟลตตำรวจ ต่อมาระยะหลังได้เกิดมีปากเสียงกันเป็นประจำ สาเหตุมาจากเหล้าเป็นเหตุ เพราะทั้งคู่ต่างก็ดื่มเหล้าจัดมาก และทุกครั้งที่เมาเหล้า มักจะมีการปะทะคารมกันอยู่เสมอ ถึงขนาดลงไม้ลงมือ ด้วยเหตุนี้เองทำให้นางจิตรา ทนอยู่กับสิบตำรวจเอกธงชัยไม่ไหว พยายามจะขอเลิกกับสิบตำรวจเอกธงชัย และเคยหนีออกจากบ้านไป สิบตำรวจเอกธงชัยก็ไม่ยอมเลิกราด้วย ได้ติดตามรับมาอยู่ด้วยกันอีก และก็เหมือนเดิมทุกครั้ง เวลาที่เมาก็มักจะลงไม้ลงมือกันเช่นเคย ซึ่งเรื่องที่นางจิตราถูกผัวตำรวจซ้อมเป็นประจำนี้เอง ได้รู้ไปถึงหูของนายต้อยผัวเก่า จึงได้แวะเวียนเดินทางมาสอบถามด้วยความสงสาร ซึ่งทุกครั้งที่นายต้อยมาหา นางจิตราก็มักจะให้การต้อนรับขับสู้อดีตผัวเก่าไปอย่างดี บางครั้งก็ทำอาหารให้กิน ด้วยเหตุนี้ เมื่อสิบตำรวจเอกธงชัยรู้เรื่องเข้า ก็เกิดความไม่พอใจ หาว่ามีผัวใหม่แล้ว ก็ยังติดใจรสสวาทผัวเก่าอยู่อีก ดังนั้นด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ทั้งคู่เกิดปะทะคารมกันรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัว จนกระทั่งมาถึงเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2530 นางจิตราได้ไปช่วยงานศพตำรวจ ประจำสถานีตำรวจตลิ่งชัน ชื่อร้อยตำรวจตรีประพันธ์ ซึ่งเสียชีวิต ศพตั้งอยู่ที่วัดช่างเหล็ก และภายในงาน นางจิตราได้นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนๆ สิบตำรวจเอกธงชัยรู้ก็ไปร่วมงานด้วย และก็จะตามเมียกลับบ้าน แต่ปรากฏว่า สิบตำรวจเอกธงชัยตามไม่พบ จึงเกิดโมโห จึงได้ดื่มเหล้าเมา แล้วก็กลับบ้านก่อน ต่อมานางจิตราได้กลับมาบ้านพัก และเมื่อทั้งคู่ได้พบหน้ากัน ก็เกิดมีปากเสียงกันขึ้นอย่างรุนแรง และมีคนข้างบ้าน มองเห็นสิบตำรวจเอกธงชัย ลงไม้ลงมือกับนางจิตรา จนสลบหน้าบ้าน ก่อนจะลากตัวเข้าไปนอนข้างใน จากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นหน้าสิบตำรวจเอกธงชัย และนางจิตราออกมาอีกเลย เป็นเวลาถึง3 วัน กระทั่งมีคนมาพบศพนางจิตรา นอนตายอยู่บนเตียงนอนดังกล่าว และคาดว่าสิบตำรวจเอกธงชัยอาจจะหนีหลบไปอาศัยบ้านญาติคนหนึ่ง ซึ่งเป็นทหารอากาศ หรือไม่ก็หลบหนีกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บรรดากลุ่มแม่บ้านชาวแฟลตตำรวจได้ตั้งข้อสังเกตถึงสาเหตุการฆ่ากันตายในครั้งนี้ มีต้นเหตุมาจากเรื่องสุรา เพราะปรากฏว่า คู่ผัวเมียต่างวัยคู่นี้ พอตกเย็นมักจะไปหาเพื่อนตั้งวงกงสุรากันทุกวัน หรือถ้าวันไหนไม่มีใครที่จะร่วมวงด้วย ก็จะตั้งวงร่วมแก๊งกันแค่2 คน เมื่อเมาได้ที่ก็จะเปิดฉากปะทะคารมกันก่อน จนถึงขั้นลงไม้ลงมือ แต่ส่วนมากทางฝ่ายนางจิตราผู้ตาย จะเป็นฝ่ายสะบักสะบอมทุกครั้ง แม้แต่ใน3 วันที่ผ่านมาก่อนพบศพ มีหลายคนเห็นสิบตำรวจเอกธงชัย เกิดปะทะคารมกันอย่างหนัก ผลนางจิตราถูกเล่นงานจนสะบักสะบอม ถึงขนาดนอนแน่นิ่งอยู่ที่หน้าประตู ก่อนที่สิบตำรวจเอกธงชัยจะหามเข้าไปนอน จนตื่นนอนมาในตอนเช้า หลังหายเมา หันไปเห็นเมียนอนตัวแข็งทื่อ กลายเป็นศพบนเตียงสิบตำรวจเอกธงชัยเกิดกลัวความผิด จึงได้เก็บเสื้อผ้าและทรัพย์สินติดตัว หลบหนีไปพร้อมกับสุนัขชื่อไอ้ปุ้ย และจากการตายของนางจิตราในครั้งนี้ หลายคนเชื่อว่าจะต้องเป็นฝีมือฝีตีนโหดของสิบตำรวจเอกธงชัยอย่างแน่นอน แต่หลายคนก็มีเพียงแค่สงสัยเท่านั้น ครับ และนี่ก็เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ชอบดื่มน้ำเมา กินได้แต่อย่ากินให้เมากันมากนัก เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบนี้ ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ